หลายคนอยากรู้วันนี้สูงเท่าไหร่
ค่ะ วันนี้สูง170ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างชาเบลกลับมาเป็นยังไงบ้างพอเราได้แบบว่าเห็นกับตาเนื้อหน้าใหม่ของเขา
ค่ะ ก็มีความคล้ายเราค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่าหน้าแบบพ่อลูกหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะหน้าเหมือนพี่มิเชลมาก ทีเนี้ยพ่อก็เลยแบบน้อยใจอะค่ะ
เออ
ก็เลยแบบอยากมีความคล้ายลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พอเห็นพี่กดชาเบลมาแบบว่าเขาเรียกว่ามาแบบหลายคนทักเลยนะว่าดูดีขึ้นเรามีความคิดไหม
เพราะว่า
ไปอีกสักรอบดีไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะก็ ถามว่าเราอยากอีกสักรอบไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันยังเต็มอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ได้แนะนำพี่กชเบลว่าให้แบบไปเติมไขมันอะไรอย่างเงี้ยจะได้หน้าดูเด็กลง
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับแผนตัวเราอ่ะ แผนของตัวเราจะมีเพิ่มอะไรไหมหรือว่าพักก่อน
ในส่วนตอนนี้มีคนแนะนำมาเยอะมากให้ชูตี้ไปแก้จมูก
เออ
แต่ชูตี้เสียดายค่ะ
ทำไหมคะ
มันคือซี่โครงเราค่ะ <laughs> เสียดาย
อ๋อ <laughs> นึกว่ามันเป็นโหเฮง
ค่ะ มันเป็นโหงวเฮ้งด้วยค่ะ เพราะว่าเราเป็น เรฟยาย่า
อ่า
เออ
<laughs>
คือเราเองก็ยังไม่อยากจะพร้อมเจ็บตอนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าดวงก็แบบยังโอเคยังดีอยู่เหมือนเทวดาประจำตัวจำได้ค่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาอาจจะลืมไปนิดนึงค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะจำได้แล้วค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างแบบว่ามันก่อนหน้านี้มันมีการแชร์รูปเนาะว่าเราจะได้ส่งออก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือยังไง
คือ ชูตี้ก็น่าจะต้องเป็นตัวแทนนะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับมิสบุญบั้งไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเป็นชูตี้เพราะว่ามันใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วค่ะ <laughs> มันใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วเราต้องรีบประกวดค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นงานระดับโลก
เอออันนี้ใครเป็นคนทำให้เราเราทำเองหรือว่าแฟนคลับทำให้หรือยังไง
ใครใครทำเอง
เราทำเองค่ะ
ก็คือกราฟิกทุกอย่าง
ก็กราฟิกก็มีเพื่อนเพื่อนๆช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะก็ชื่นชอบ เราเป็นลูกหลานพญานาคอยู่แล้ว ใช่ ถึงเราไม่ได้ส่งออกแต่เราก็แบบชื่นชอบอยากแต่งแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
เหมือนเราแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นการส่งแบบ แบบอยากให้บอสเห็นหรือเปล่าว่าจริงๆเราก็สามารถส่งออกได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเราแบบคิดมานานแล้ว ถ้าเป็น way ไหนที่เป็น way ที่ต้องจูตี้ต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยก็คงจะเป็น way มิสบุญบั้งไฟค่ะ
แล้วบอสว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
บอสได้เห็น
เออบอสได้แบบมีการทักหาเราไหมจะไปรถถูจริงเหรอ
บอสไม่ได้ทักค่ะ เพราะว่าบอสก็คือก่อนหน้านี้บอสให้แบบ ให้สคริปต์แล้วก็ให้บทเราที่เราต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับการเล่นซีรีส์ค่ะ ก็เลยแบบว่า
อ๋อ
แบบ
เล่นมากี่ ตอนแล้ว
สองเอ้ยยังค่ะ จำไม่ได้ค่ะ <laughs> เยอะเยอะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าพูดน้อยค่ะ
เออ
เออสรุปเราได้เล่นอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ได้เล่นค่ะ
เออ
เป็นตัวหลักค่ะ
ตัวหลักเลยเหรอ
เออเป็นตัวหลัก
ใช่ค่ะ
ที่เดินไปเดินมาเหมือนบอสด้วย
เดินไปเดินมาอยู่แต่ว่าอยู่หน้าห้องค่ะ
มีบทพูดเยอะไหม
มีไม่ค่อยเยอะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเขาจะถ่ายง่าย ๆ ไปก่อน
อ่า
บทที่มันเยอะๆก็จะน่าจะแบบตบไว้ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไว้หลังๆแล้วเราทำการบ้านเยอะไหมกับการแสดง
ทำ ไม่ได้คือจูตี้อ่ะคือพูดเลยว่าการแสดงอ่ะเราเป็นมืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ได้ซ้อมอะไรมากส่วนมากก็จะเป็นการ อ่านบทแค่นิดเดียวจูตี้ก็จำได้แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็เข้าซีนกับแบบถ่ายกับพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้งานโชว์ร้องเพลงเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็เดือนนี้จูตี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็มาชมได้การแสดงของจูตี้และเพื่อนๆและก็พี่ๆทุกคนเลยที่นี่เลยนะคะ Central Westgate ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากงานแกรนด์เฟสล่ะ
12 13
เรามีแบบว่ามีถูกจองคิวไปร้องตามงานอื่นๆบ้างหรือยัง
มีค่ะมีแต่ว่าชูตี้จำคิวไม่ค่อยได้เพราะว่างานตอนนี้มันจะหลากหลายมากขึ้นมีทั้งร้องเพลงด้วยแล้วก็เล่นซีรีส์ด้วยค่ะแล้วก็เป็นงานที่ชูตี้แบบทำพยายามให้ตัวเองไม่ว่างก็เยอะเหมือนกันค่ะแบบว่าทำ
อ่า อ่า อาทิเช่นอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่ว่าง
ออกกำลังกายค่ะเป็นคิวหนึ่งวันที่เราล็อกไว้
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องแต่งหน้าด้วยเวลาเราออกกำลังกายเวลาเราเห็นตัวเองในกระจกค่ะมันจะได้มี energy ค่ะ
อันนี้คือผลพวงมาจากการที่เราไปเดินแบบตอนนั้นที่มีการแชร์รูปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เห็นขี้โพตัวเองอยู่มัน
เออ
ค่ะมันแค่กินแซ่บค่ะใช่แล้วก็ชูตี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นสาวเต็มตัวค่ะแม่ใช่
รู้สึกยังไงบ้างกับตอนที่เราไปเดินแบบแล้วมีคนแบบแชร์รูปเราเยอะมาก
รู้สึกว่าเราเฟมัสค่ะ ค่ะ
แต่หลายคนก็ค่อนข้างที่จะแบบพูดถึงเรื่องหุ่นเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันก็พอดีค่ะเพราะว่าเราเป็นสาวไซส์มินิค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่ามัน
เราอยาก เราอยากเคลียร์อะไรไหมว่าจริงๆแล้ววันนั้นคือเราไม่ได้ใส่ส้นสูงหรือยังไงหรือแบบ
ใส่ค่ะแม่แต่มันแค่4 นิ้วค่ะเพราะว่าปกติชูตี้ใส่7 นิ้วค่ะ มันก็เลยดูแบบว่า ดูสวยค่ะ
เออ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเหมือนเรากลัวแบบหนาขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติค่ะแม่เพราะว่าเราหลังประกวดเรา enjoy
เออ
ใช่แล้วก็เราก็แบบคือมันดูแบบว่าเหมือนเรากินเยอะด้วยค่ะมันอร่อยค่ะทุกอย่างเลยค่ะ เวลาเรากินตำบักหุ่งก็ใส่ผงชูรสเยอะอยู่ค่ะมันก็แบบมันก็เพิ่มขึ้นมาค่ะ
คือเราจะบอกว่าเราตอนนี้เราบวมโซเดียม
บวมน้ำค่ะ
เราเพิ่มขึ้นมากี่กิโลอะ
เพิ่มมาประมาณ5-6 โลค่ะ
แต่ตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมหรือยัง
ยัง <laughs> มันไม่กลับอ่ะแม่ มันไม่กลับเลย
เออ
คือแบบว่า ไม่รู้ว่า
ขนาดเราทำงานหนักขนาดนี้มันก็ไม่กลับหรือเราทำงานหนักยิ่งกินอร่อยหนักกว่าเดิม
เหมือนกับว่าเรา
กินดึก
มัน พอตกมาปีนี้อายุเรามัน26เราเป็นสาวเต็มตัวทุกอย่างมันลงตัวค่ะมันแบบว่าคือน้ำหนักหนูอะแค่44เองนะคะ คือแต่ว่าตอนประกวดอะมันไม่ถึง40มันก็เลยแบบ
อ๋อ
มันก็เลยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราชั่งน้ำหนักแล้วก็ แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้กำลังใจตัวเอง
แต่
ใช่มัน
ช่วงที่เรากินเยอะๆนี่เป็นเพราะว่าแบบเเหนื่อยกับงานด้วยเนาะเพราะเรางานเยอะ
ไม่ค่ะเราไม่ได้มีอะไรทำค่ะก็เลยกินเยอะ กินแล้วก็นอนค่ะก็เลย
นี่อุตส่าห์แก้แล้วนะ
อ๋อ
แล้วบอสทักไหม
บอส
นะ
ไม่บอสไม่ได้ทัก ส่วนมากมีแต่พี่เลี้ยงค่ะที่ด่าใส่ชุดไม่ได้ค่ะ ชุดมันรูดซิปยากค่ะ แต่ตัวหนูเองหนูรู้อยู่ว่าตอนยิ้มมันแก้มมันหน้ามันแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน
แล้วเรานอยไหมคะเวลาคนทักเรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นอยค่ะสวัสดีค่ะแม่ไม่นอยค่ะไม่นอยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือหนูเคยโดนดราม่าเรื่องผอมก็เลยไม่นอย เพราะว่าตอนที่เราผอมก็ผอมมากเลยคนก็ด่าเยอะก็เลยแบบว่าอันนี้ฉันสงสัยจะสมส่วนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราก็พยายามจะลดใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> พยายามจะลดคือพยายามให้มันแบบหุ่นมันแบบกระชับ
อ่ะ ก็เลยออกกำลังกายทุกวัน
ใช่ ก็เลยออกกำลังกายเป็นบางวันค่ะ
เออเอาฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยว่าเรายังไม่เงียบนะเรายังไม่ไปไหน
ค่ะก็
เรายังมีผลงานอย่างต่อเนื่อง
ใช่เรามีผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้มีโปรเจกต์กับแม่พี่มิเชล
อ่า
เป็นเพลงสตริงร้องคู่กับชูตี้
อ่า
ซึ่งเราทำ cover ด้วยกันค่ะ
อ่า
แล้วก็ชูตี้ก็จะทำไปเรื่อยๆ ใครอยากเห็นชูตี้ร้องกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบมาเชียร์กันได้
อ่า
นะคะที่ช่องชูตี้นะคะ
ไม่แล้วเพลงเราล่ะที่บอสเคยให้แต่งไว้เป็นยังไงบ้าง
อาชูตี้มา ค่ะ ตอนนี้
เออไปถึงไหนแล้ว
ชูตี้รอดนตรีนานมากคืออย่างที่บอกว่าการทำดนตรีมันต้องรอคิวนานมากกว่าจะเสร็จแต่ละเพลงเนี่ยคือมันต้องมีการรอคิวเสร็จแล้วใส่เสียงบันทึกเสียงแล้วก็รอ master แล้วก็ไปถ่าย MV อีกโอ้โหขั้นตอนเยอะมากกว่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าแบบ คือถ้าคนที่แบบมีค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ซึ่งเราอะเข้าใจตรงนี้อยู่แต่ว่าก็คือแบบแฟนๆรอชูตี้ก็เลยเสิร์ฟ cover ไปให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง
เราไม่กังวลว่ากระแสมันจะหายหรือว่าแบบกลัวแบบว่ามันนานเกินไปเออ
มันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ค่ะเพราะว่าชูตี้แต่งเพลงมาเรื่อยๆ แต่งได้เรื่อยๆเลยค่ะเพลงแต่ว่าชูตี้ก็เริ่มจะจำเนื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าดนตรียังไม่เสร็จค่ะ ชูตี้ก็รอคิวเหมือนกันค่ะเพราะว่าชูตี้ก็อยากจะแบบว่าต่อยอดแล้วก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงมาเยอะๆใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์